ไฟสิมอดเบิดแล้ว โอ้ย ข้าแต่ไปหาตะไคร้อยู่ โอ้ย อยากกินต้มไก่ว่าซั่น ผัวก็ได้ สิมอดเบิดแล้ว โอ้ย
哎呦我的妈！
บ่รู้ บ่ได้เฮ็ด เธออากาศดีเนาะ
เออ เธอมีอันหยัง พอดีมีหยังสิบอกให้ฟัง
หยัง
เฮาสิพาทำนายสุภาษิตภาษาไทยเธอได้บ่
โอ้ย
คำ
ได้ สุภาษิต ง่าย
เออ เฮาสิทายเธอ เธอต่อท้ายเด้อ
โอเค
อันคำแรก หนีเสือ
โอ้ย ผู้ใดสิอยู่ ย้านตัวหนีเสือก็ไปตัว
หนีเสือ
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เอา ผู้ใดสิอยู่ล่ะ ก็หนีเสือก็ต้องไปตัว
เออ อ่ะ ถืก คำที่สอง เข็นครก
เข็นครกเฮ็ดหยัง มันเมื่อย ใส่ตะกร้าไปโลด มันจะไปเข็นเฮ็ดหยังครก
เข็นครก
มันเมื่อยยังวะ จะเข็นเฮ็ดหยัง
บ่ได้ขึ้น บ่แม่นบ่
บ่ ใส่ตะกร้าหิ้วไปโลด มันเมื่อย จะไปเข็นเฮ็ดหยัง
เออ แม่นแม่นแม่น บ่ต้อง
โอ้ ยาก
อ่ะ ถืก ถืก อัน ช้างตายทั้งตัว
ช้างตายทั้งตัว โอ้ย ก็แบ่งกันโลด สิได้เนื้อ แบ่งกันโลด
มันเอาใบบัว
เอาใบบัวไปเฮ็ดหยัง สิมาห่อหมกบ่ เออ คืออยู่วะ
ช้างตายทั้งตัว ใบบัวห่อหมก
เออ แม่น แซ่บอยู่บ่เธอ จะมักอยู่บ่
บ่ บ่เคยกิน
เอา มันแซ่บอยู่เด้
น้ำขึ้น
ป๊าด น้ำขึ้นบ่ไป
เออ
ฟ้าวไปเฮา
ไปใส่
มันสิท่วมบ้านยังไง ไปเร็วๆ ฟ้าว ฟ้าวไป ฟ้าวเร็วๆ มัน
โอ้ย มันเป็นบ่เนาะบัดนี้
เอา
ไปสิโดดกัน หนึ่ง สอง สาม เอาโดดกัน
แดดร้อนใช่ปะ นอนกันก่อนนะ เย็นๆ นะ ฮะ
เอาหน่อยเนี่ย
หยัง
นั่นแหละ แม่น
เอาอีหยัง
แม่น
เอาอีหยัง เอาหยัง
น้ำแม่
น้ำบ่ เอาน้ำ เอาน้ำ น้ำ น้ำ เอาน้ำ
โอ้ย ไม่ มันบ่แม่นน้ำนี่
เอา บ่แม่นบ่
โอ้ย
เฮ็ดอีหยังกันสู ป้าด กลางวันแสกๆ สามมาใหม่นี่ ปะติโท ว้าย จอบเบิ่งกันนะ โอ้ย คักเนาะ
What? มันหยัง
คิดว่าเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย
มาอีหยังเลยนี่
มันเย็นดี
โอ้ย งึดหลาย
โอ้ย โอ้ย ขนม
ไปนะผู้เดียวเถิน เอาเร็วเร็ว เอาไปหา เอาไปหา ต้มเนาะ
เออ เอาดึงดีๆ อู้ย ใหญ่พอดีเลย
งามแท้วะ อุ้ย เสียงอีหยัง
เฮ็ดหยัง
กลางวันแสกๆ ไม่ได้เห็นไหมล่ะ